โอ้โห วันนี้เราต้องไปบุกนครสวรรค์แล้วมั้งเนี่ย องค์เท่าไหร่อ่ะพี่ มีแต่หลวงพ่อองค์นี้มีแต่หลวงพ่อพรหมอย่างเดียวเลยเหรอ มาตอนนี้จะขายใครอ่ะ ชุดนี้ ตั้งไว้กี่บาทคร่าวๆคร่าวๆอยากฟังคร่าวๆกัน นี่องค์หนึ่งหลักหมื่นต้นๆเองนะเนี่ยช่วงเนี้ยอันนี้อาจจะดีหน่อย แต่ก็ทั้งหมดรวมกันแล้วไม่น่าจะเกินแสน ตอนเนี้ย ขายไหม ขายนะแต่ผมจะได้คำนวณดูเพราะว่าอันนี้แหว่งหมดเลย ทำไมถึงมีเยอะฮะ ไปเช่าสมัยก่อนเหรอ แล้วมีรุ่นอื่นไหมนอกจากรุ่นตรงเนี้ย
มีแต่ว่าไม่ได้เป็นรุ่นที่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือตอนนี้ราคา ลงหมดเลย
ผมเลยไม่กล้าบอกผมไม่รู้หรอก
แต่อันนี้สภาพเนี้ยเมื่อก่อนตอนแรงๆ60,000ปัจจุบันเหลือ20,000แต่อันนี้เป็นโดนหัวตรงคิ้วอีก เหมือนไปอะไรไปกระแทกว่ะพี่นัท หมดนี้80,000แล้วกัน โอ้โหอันนี้นะหน้าท่านหายมาเลย เอาเงิน80,000เงินสดไหม หน้าเงินสด80,000โอเคมดเก็บหน่อย วันนี้มีแต่หลวงพ่อพรหมทั้งนั้นเลย วันนี้มีคนเอาหลวงพ่อพรหมมาปล่อยทั้งนั้นเลยวันนี้ 4-5 คนแล้วเนี่ย นี่ก็หลวงพ่อพรหมอีกเหรอ